ล้างกระชายให้สะอาดนะครับ ล้างเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เอามาผึ่งก่อน ผึ่งกระชายอวบสวยมากเลยนะครับ เป็นสมุนไพรที่กำลังเป็นกระแสนะครับตอนนี้ นะ คือสายสุขภาพต้องรู้นะครับ กระชายเขาจะเรียกกันว่า Chinese ginger นะครับ ginger ที่แปลว่าขิงอะเนาะ แต่ว่าเป็น เรียกว่า Chinese ginger ก็คือเหมือนเป็นยาจีนสมุนไพรจีนนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ นี่เป็นเครื่องแยกกากนะครับ เครื่องแยกกาก กระชาย น้ำข้นมากเลยหอม กลิ่นหอม มันมีน้ำเยอะนะไหลออกมาเหมือนนมเลย กลิ่นหอมมากเลย
เจ๊ก็จะทำเก็บหัวไว้อย่างเงี้ยเวลาเราจะปรุง
ทำเป็นหัวเชื้อไว้ก่อน มันนมข้นเลยนะ อารมณ์มันนมข้นเลยเนาะ
พี่ลินชอบกินแบบคนกัน
นี่คือเนื้อมัน เนื้อกระชาย
ทำ
หอมหอมเลย
เวลาเจ๊จะใส่กับแอปเปิลเขียวเจ๊ก็หั่นใส่ลงไปสมมติเจ๊จะทำกินแก้วเดียวเจ๊ก็หั่นแอปเปิลเขียวลงไปเลย
ถ้าเกิดกระชายกี่หัวก็ใส่ลงไป
อ่า อันนี้
นี่เป็นเหมือนน้ำนมนี่เป็นไฟเบอร์ ออกมาแยกกาก เป็นสมุนไพรจีน
บางคนเขาปั่นก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะกินไอเราเน้นกินง่ายๆ แต่ปล่อยของแม่ไม่ทำน้ำกระชายไปอีกเหรอ
ตักถ้ามีฟองอากาศใช่ไหม
ต้องตักออก
ตักฟองมันออก
อืม
เอาเฉพาะตัวเนื้อมันเนาะ
อืมเขาบอกว่ามันจะขมกัน
อันนี้กระชายกิโลครึ่ง ได้ประมาณกี่ลิตรไม่รู้ครึ่งลิตรได้ไหมนี่
อืม
น่าจะได้
สักลิตรหนึ่งเพิ่งไม่เสร็จ
อ๋อแสดงว่าหายไป ครึ่งโลนะ ก็โอเคอยู่หอมน่ากินมาก แอปเปิลนะครับแอปเปิล
แอปเปิ้ลเขียว
green apple แอปเปิลเขียว
เออ ถ้ามีมะนาวก็ใช้มะนาวผสมอีกทีถ้าอยากเข้มข้นเออ
ผสมให้มัน รสชาติใช่ไหม
ช่วงนี้มะนาวแพงครับ
แอปเปิลผสมกับน้ำกระชาย
ใช่
โอเคสูตร